และนี่คือสุดยอดโปรเจกต์แสนล้านรอบอ่าวไทยนะครับกันทั้งน้ำท่วมกันทั้งรถติดนะครับรวมถึงดึงเงินให้คนไทยรวยขึ้นอีกด้วย เกิดอะไรเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ มั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะนี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับการันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับ
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับผมนักลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับที่มีประสบการณ์มากกว่า 10 ปีครับคุณอยู่กับช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ถ้ารักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันครับในคลิปชินคุยเรื่องของโปรเจกต์แสนล้านตัวต่อไป ที่เรียกว่าสร้างความฮือฮาไม่แพ้โปรเจกต์ไหนๆเลยครับหากใครที่ตามเรื่องของข่าวสารจะรู้ว่าประเทศไทยของเราเนี่ยโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครเนี่ยมีความเสี่ยงเรื่องของน้ำท่วมครับซึ่งกรุงเทพบ้านเราเนี่ยครับเป็นพื้นที่ลุ่มนะที่มีระดับสูงกว่าทะเลเพียงแค่ 0.5 ถึง 2 เมตรเท่านั้นอีกนะครับปัญหาน้ำทะเลเนี่ยมันมีสูงขึ้นเฉลี่ยประมาณ 1-2 เซนต่อปีครับไม่พอนะครับกรุงเทพเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของการระบายน้ำที่ไม่ค่อยทัน แล้วก็ท่วมขังซ้ำซากครับมันก็เลยมีไอเดียโปรเจกต์ตัวล่าสุดนะครับนั่นคือสร้อยไข่มุกตรงอ่าวไทยนะทางทักษิณเนี่ยมีการเสนอให้สร้างตัวเกาะเทียมนะครับจำนวน 9 เกาะในบริเวณตรงอ่าวไทยครับตรงปากน้ำตรงบางขุนเทียนนะฮะเอาจริงๆเป็นเกาะที่ค่อนข้างใหญ่นะครับเป็น 9 เกาะด้วยกันครับโดยเกาะเกาะหนึ่งจะมีขนาดประมาณ 50 ตารางกิโลเมตรครับเรียกได้ว่าตั้งแต่ทางอ่าวไทยนะครับไปทางปากน้ำสมุทรปราการจนถึงฝั่งของชลบุรีเลยครับซึ่งตัวเกาะนี้จะเชื่อมต่อกันด้วยเขื่อนนะครับแล้วก็ประตูระบายน้ำครับโดยรวมระยะทางทั้งหมดเนี่ยประมาณ 100 กิโลเมตรซึ่งแนวคิดตรงนี้เนี่ยไม่ใช้เงินของทางรัฐบาลนะครับจะเปิดโอกาสให้ทางเอกชนเนี่ยลงทุนอยู่ที่ 99 ปี และก็แน่นอนว่าจะเปิดโอกาสให้ชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาเป็นเจ้าของไอ้เกาะพวกนี้เป็นเกาะใหม่ด้วยนะครับเพราะต้นอย่าลืมว่ารัฐบาลเนี่ยมีหลายโมเดลหลายความคิดนะครับแล้วก็หลายนโยบายเองก็มีการส่งเสริมแล้วก็เชื่อมต่อกันครับเช่นการปลดล็อกเรื่องของที่ดินให้ชาวต่างชาตินะครับหรือว่าจะปลดล็อกโควต้าการซื้อคอนโด 75% Entertainment Complex นะฮะที่ดึงดูดเงินจากต่างชาติเข้ามาลงทุน หรืออันนี้ก็เป็นตัวของเกาะอ่าวไทยนั่นเองครับนั้นหากมองจริงๆเนี่ยตัวเกาะเกาะนี้ 9 เกาะนี่นะครับก็เรียกว่าเป็นการรวบรวมนโยบายหลายๆอันเข้าเอาไว้ด้วยกันนะทั้งเรื่องของที่ดินถูกไหมครับเรื่องของการสร้างเกาะใหม่นะครับเรื่องของการน้ำท่วม อีกทั้งพอเป็นเกาะตรงนี้มันแก้ปัญหาเรื่องของรถติดได้ด้วยนะครับคาดการณ์จะใช้เวลาประมาณ 5-10 ปีในการทำโปรเจกต์นี้จนสิ้นสุดครับอีกทั้งนะครับถ้าทำโปรเจกต์นี้สำเร็จเสร็จสิ้นเนี่ยนะจะมีทางเชื่อมนะครับระหว่างทางสมุทรสงครามนะครับไปทางฝั่งของชลบุรีผ่านเส้นทางนี้ไปได้เลยนะคือต้องบอกในอดีตเนี่ยก็มีแผนการจะเชื่อมลองสองฝั่งตรงนี้นะครับทำเป็นทั้งเรือเฟอร์รี่บ้างอะไรบ้างเนี่ยมันทำให้ภาคการท่องเที่ยวสองฝั่งเนี่ยครับสามารถเชื่อมโยงกันได้โดยที่ไม่ต้องผ่านตัวกทมนั่นเองเพื่อจะเลี่ยงรถติดครับหากพูดถึงแนวคิดนะครับการถมที่ดินเนี่ยถมดินตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่แต่อย่างใดครับในเพื่อนบ้านของเราก็มีโมเดลที่ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่ถมธรรมดาเป็นการมาถมดิน แล้วก็มีการบวกพวก entertainment เข้าไปหรือเกิดสื่อบริการอันใหม่เข้าไปเพราะต้องยอมรับว่าที่ดินเนี่ยก็เป็นเหมือนแพลตฟอร์มถูกไหมครับพอมันเกิดแพลตฟอร์มขึ้นปุ๊บก็ต้องเอาอะไรไป add on ลงไปบางที่ก็เป็นแนวคิดเรื่องของกฎหมายอย่างเช่นจะปลดล็อกอะไรบางอย่างในพื้นที่ของเกาะเกาะนี้หรือแม้กระทั่งทำโปรเจกต์ที่คิดว่ามันอาจหาพื้นที่ที่เด่นแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วยกตัวอย่างนะครับเคสของทางเนเธอร์แลนด์ครับโปรเจกต์ชื่อว่า Sea Work นะครับเป็นโปรเจกต์ที่แบบถมทะเลนะให้กลายเป็นพื้นดินแต่เขาเนี่ยต้องการทำเป็นตัวเกษตรกรรมนะครับรวมถึงเป็นตัวเมืองใหม่ด้วยครับผลที่ได้มานะครับนั่นก็คือมีระบบเขื่อนนะแล้วก็ระบบจัดการน้ำที่ค่อนข้างล้ำสมัยครับแล้วก็ช่วยป้องกันพื้นที่ในพื้นที่ที่มันต่ำๆอีกด้วยก็เป็นโปรเจกต์ flagship อันนึงของทางเนเธอร์แลนด์ก็ว่าได้ครับและโปรเจกต์หนึ่งนะครับที่หลายคนเนี่ยน่าจะเคยเห็นกันมานะนี่คือที่ดูไบนะครับ UAE ครับก็คือโปรเจกต์ Palm Jumeirah ก็เป็นโครงการที่ถมทะเลเช่นเดียวกันนะครับเพื่อพัฒนาพวกอสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์ครับเพิ่มรายได้ให้กับประเทศแล้วครับแล้วก็เป็นการท่องเที่ยวที่เติบโตครับจากการรายงานนะครับมูลค่าตลาดอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่ในพื้นที่ที่ถมทะเลตรงนี้นะครับมีราคาสูงกว่าที่ทั่วไปถึง 20-50% เลยครับและตัวสุดยอดที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือที่ Marina Bay Sands นะของทางสิงคโปร์แล้วมีตัวของ Sentosa Island นะครับซึ่งเป็นเกาะคนรวยๆทำให้พื้นที่เมืองทั้งหมดนะครับเพิ่มไปถึง 22% ของพื้นที่เดิมนะครับแล้วก็ดึงนักท่องเที่ยวจากได้ทั่วโลกยกระดับ GDP จากท่องเที่ยวนะครับอยู่ที่ 5% ต่อปีครับแล้วก็ตัว Marina Bay Sands ตรงนี้เนี่ยก็เป็น Entertainment Complex นะครับที่ดึงเม็ดเงินนะจากคนทั่วโลกได้เป็นอย่างดีครับหากก็ถามว่าไทยของเราเนี่ยทำโปรเจกต์แบบนี้แล้วมันมีข้อดีอย่างไรนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้เรามีโมเดลนะแล้วก็คนที่สำเร็จในก่อนๆเนี่ยหลายประเทศด้วยกันเช่นสิงคโปร์เนเธอร์แลนด์ที่กล่าวมาข้างต้นนะครับรวมถึงเทคโนโลยีวันนี้เนี่ยมันก็ดีกว่าเมื่อก่อนแล้วถ้าทำเนี่ยก็ความปลอดภัยก็สูงขึ้นต้นทุนก็ต่ำลงอีกทั้งนะครับโปรเจกต์เรื่องของพวก Smart City หรือเรื่องของเมืองใหม่ๆเนี่ยมันก็มีคนวางในหลายพื้นที่นะครับบางคนก็จะไปทำฉะเชิงเทราบ้างไป EEC กันบ้างอะไรแบบนี้แต่ก็ต้องยอมรับว่าการที่จะเวนคืนพื้นที่นะครับแล้วก็สร้างโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่จะง่ายเลยรวมถึงผู้คนเนี่ยก็ยังมีความคุ้นชินกับเมืองเดิมๆก็คือกรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับฉะนั้นการที่เราทำพวกถมดินเนี่ยนะครับแล้วก็อยู่ใกล้บริเวณกรุงเทพเนี่ยการทำโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมนั้นก็ค่อนข้างง่ายกว่าเพราะอยู่ใกล้กันนะครับจะทำต่อเรื่องของรถไฟอีกทั้งยังไม่ต้องไปเวนคืนพื้นที่ตรงไหนเลยนะครับเพราะว่ามีที่ดินอันใหม่ขึ้นมาไม่ต้องไปทะเลาะกับชาวบ้านซึ่งถ้าโปรเจกต์ใหญ่ๆเนี่ยมันเริ่มได้ง่ายกว่านั่นเองครับในไอเดียได้บอกด้วยนะครับว่า Entertainment Complex เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ gambling นะครับหรือว่าการพนันอย่างเดียวไม่ใช่เข้าไปปุ๊บก็จะจ้องแต่แทงอย่างเดียวนะฮะปกติแล้วเนี่ยการพนันจะมีแค่ประมาณ 10% ของทั้งหมดนะครับแต่ทางอื่นจะมีพวกสวนสนุกนะครับมีพวกคอนเสิร์ตมี hall พื้นที่ห้างพักผ่อนในพวกนี้มันเยอะกว่าการพนันมีแค่ 10% เท่านั้นเองครับจากการประเมินเนี่ยนะครับก็ต้องใช้เงินลงทุนประมาณกว่า 4 แสนล้านบาทเลยนะครับก็เรียกว่าก็ไม่มากไม่น้อยนะเพราะจุดอื่นอย่างเช่นพวกรถไฟอะไรเงี้ยก็หลากหลายแสนล้านนะครับและที่คาดเอาไว้คือจะเป็นรูปแบบให้สัมปทานเอกชน99 ปีนะครับก็มี 9 เกาะก็เลือกจะเอาเกาะไหนนะฮะและเวลาก่อสร้างทั้งหมดจะกินเวลาประมาณ 20 ปีเลยทีเดียวคือไม่น้อยครับซึ่งนี้ช่วยอะไรได้บ้างครับอย่างแรกก็คือครอบคลุมพื้นที่น้ำท่วมนะครับไปกว่า 16,000 ตารางกิโลเมตรกรุงเทพนนทบุรีสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามและแต่ละเกาะจะพัฒนาเป็นพวกเมืองใหม่นะครับ smart city ศูนย์ท่องเที่ยวแล้วก็ใช้พลังงานสะอาดซึ่งเป็นสัมปทาน 99 ปีนะครับพอหมดสัมปทานปุ๊บเนี่ยนะก็ทั้งหมดตกเป็นของทางภาครัฐนั่นเองครับอย่างถ้าเราไปดูในฝั่งของทางดูไบจะเห็นภาพว่าโอ้โหในแผนที่เนี่ยเกาะเขาสวยมากเลยนะครับก็ไม่แน่ว่าจะเห็นพวกเกาะที่เป็นสร้อยคอไข่มุกตรงอ่าวไทยเหมือนกับที่นี่ก็ได้มีการคาดการณ์ด้วยนะครับว่าจะมีผลตอบแทนจากการลงทุนในโปรเจกต์นี้นะครับเป็นรายได้จากการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นถึง 20-30% ครับมูลค่าตลาดอสังหานี่จะเติบโตอยู่ที่ 15-20% นะครับภายใน 10 ปีครับและทำให้พวกกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยมีพื้นที่พัฒนาเพิ่มขึ้นครับแต่ต้องบอกว่าไม่ได้มีข้อดีอย่างเดียวนะครับข้อที่กังวลหรือข้อเสียเนี่ยก็มีเหมือนกันเช่นหนึ่งคือเรื่องด้านของผลกระทบสิ่งแวดล้อมการถมทะเลทำให้พวกป่าชายเลนอย่างเงี้ยนะครับมีปัญหาครับถูกทำลายเลยครับแล้วมีประเด็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงกระแสน้ำนะครับแล้วก็มีการสูญเสียในฝั่งของธรรมชาติครับก็คือพื้นที่มีการขุดเจาะนะครับก่อสร้างเนี่ยก็ต้องสูญเสียความเป็นธรรมชาติลงไปอีกทั้งเนี่ยมีค่าใช้จ่ายมหาศาลในการสร้างโปรเจกต์นี้ครับต้องบอกว่าไม่ใช่ค่าใช้จ่ายในฝั่งของการสร้างอย่างเดียวนะครับการบริหารเองก็สูงเช่นเดียวกันแล้วก็ยังต้องพึ่งพานะครับเทคโนโลยีจากต่างประเทศครับเรียกได้ว่ามีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อที่ต้องคิดพิจารณาข้อสงสัยไปอีกเยอะเลยนะครับแล้วเพื่อนคิดว่าไงบ้างไอ้เกาะไข่มุกตรงนี้เนี่ยจะทำให้คนไทยรวยขึ้นได้ไหมพิมพ์คอมเมนต์บอกกันหน่อยครับวันนี้ขอบคุณทุกคนนั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live นะฮะและขอเวลา1วินาทีนะกดติดตามช่องนี้ให้ถึง1ล้าน sub ไปเลยครับและถ้าใครน่าสนใจลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับอยากจะมีพอร์ตอสังหาเก็บเอาไว้บ้านโดยใช้เครดิตเนี่ยไม่ชอบความเสี่ยงก็เหมาะสำหรับคอร์สนี้นะครับมั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะครับเป็นสัมมนาสด2วันครับตอนนี้เนี่ยเหลือไม่ถึง10คนแล้วนะครับสนใจ add มาที่ add ไลน์ Kim Property Live ข้างล่างได้เลยครับสุดท้ายถึงกว่าก็เลยก่อนเจอคลิปหน้าสวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ @kimpropertylive นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ